时间11号，中共中央政治局委员、外交部
ความยิ่งใหญ่ของเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศตะวันตก ที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นแกนนำ ไม่เคยถูกท้าทายมาก่อน จนกระทั่งรัสเซีย จีน อินเดีย บราซิล และแอฟริกาใต้ จับมือกันตั้งกลุ่มประเทศที่มีชื่อว่า BRICS และเมื่ออีก 5 ประเทศ อียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าร่วมเป็นสมาชิกต้นปีนี้
时间11号，中共中央政治局委员、外交部长王毅。
กลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจแห่งนี้จะครอบคลุมประชากรถึง 3,500 ล้านคน หรือเกือบครึ่งของประชากรโลก
Быть вместе со странами этого объединения.
พร้อมกับมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง1 ใน 4 ของมูลค่ารวมของเศรษฐกิจโลก
在夏姆苏克罗德出席。
จากกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจ BRICS ถูกมองว่า
Всех.
กำลังขยายบทบาทในการเป็นขั้ว ใหม่ในการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลกใบนี้
Начата работа над ответственность уделить внимание.
และคำถามสำคัญสำหรับคนไทยคือ อะไรทำให้ประเทศไทยต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS นี้
To strengthen collaboration, bolster.
ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่านโยบายต่างประเทศของไทยเนี่ยจะเข้าร่วมนะครับ กลุ่มองค์กรระหว่างประเทศทุกองค์กรนะครับเพื่อที่จะเข้าไปมีบทบาทในพหุภาคีและเข้าไปช่วยสร้างระเบียบโลก
คือ BRICS เป็นหนึ่งในหลายองค์กรที่ประเทศไทยหมายตาไว้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ ใช่ใช่ฉะนั้นมีความจำเป็นไหมตอบว่ามีความจำเป็นแต่ไม่ใช่ตอนนี้
อ่า
ผมคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ timing นะครับที่เราจะเข้าแล้วผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยประเทศไทยนะครับสมัครเข้า BRICS เนี่ยเร็วไปหน่อยแล้วผมคิดว่าการที่ไทยเนี่ยสมัครเป็นสมาชิก BRICS อย่างเต็มตัวนะครับ ลำบากครับเพราะว่า BRICS เนี่ยเพิ่งเปิดรับปีนี้และเป็นมีสมาชิก10ประเทศและภายในโครงสร้างเนี่ยยังไม่
ครับ
จัดการให้เรียบร้อยยุ่งกันอยู่นะครับสำนักเลขาธิการก็ไม่มีคุณเทพชัยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีคนรอเข้าแถวเนี่ยเกือบ 40 ประเทศ
ครับ อืม อืมอืม
ประเทศไทยจะไม่มีทางเป็นสมาชิกเต็มได้อย่างที่รัฐบาลไทยเนี่ยเปยไว้ว่าจะได้เข้าเป็นสมาชิกเมื่อมีการประชุมที่เคเคิลที่รัสเซียในเดือน
อ๋อ ครับ
ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ที่เป็นไปได้ประเทศไทยจะมีความสัมพันธ์กับ BRICS ในลักษณะที่เป็นหุ้นส่วนนะครับคือมีความสัมพันธ์แต่ไม่ใช่เป็นสมาชิกนะครับคำว่าสมาชิกหลายคนเข้าใจว่าเป็นสมาชิกเต็มเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
อ่า ครับครับ อ่าอืมอืม
ตอนนี้ BRICS ไม่พร้อมเพราะตอนนี้เนี่ยมี5ประเทศเข้ามาเนี่ยก็ยุ่งยากพอสมควรเพราะว่าระบบการเมืองนะครับเศรษฐกิจความคิดความต่างนี่นะครับ
ครับ อืม
มันยังมี ความแตกต่างช่องว่างกันอยู่เยอะครับคุณเทพชัย
ครับ ครับแต่ประเทศไทยนะครับคณะรัฐมนตรีของไทยก็มีมติไปแล้วใช่ไหมครับว่าให้ยื่นหนังสือแสดงความจำนงที่จะเป็นสมาชิกของ BRICS ยื่นให้กับประธาน BRICS ปีนี้คือรัสเซียไปแล้วขั้นตอนมันเป็นยังไงจากนี้ไปต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ที่จะพิจารณาหนึ่งอันดับแรกที่คุณกวีบอกว่า ขั้นตอนแรกมันคงจะเป็นหุ้นส่วนได้ละใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นสมาชิกเนี่ยมันมีไทม์ไลน์ของมันยังไงพวกนี้
อ๋อไทม์ไลน์ตามจริงแล้วไม่มีมันขึ้นอยู่กับฉันทามติของตอนนี้กลายเป็น 10 ประเทศแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ครับ
BRICS มาเป็นเวลานานแล้วในฐานะที่เป็น ผู้สังเกตการณ์นะครับตั้งแต่ปี
อ่า
ถ้าจำได้ 2017 นะครับตั้งแต่จีนเนี่ยชักชวนไทยให้เข้าไปในฐานะเป็นผู้สังเกตการณ์เขาเรียกว่า BRICS Plus
ครับ
นะครับแล้วก็
อ่า
ท่านดอนเนี่ยปีที่แล้วก็ไปในฐานะเป็น BRICS Plus เช่นกันแล้วก็
อืมอืม
มีการพูดคุยกันนะครับตามจริงแล้วประเทศไทยเนี่ยต้องการเป็นประเทศแรกที่เข้าไปเป็นสมาชิกของ BRICS แต่ผมคิดว่าโอกาสนี้คงจะลำบากเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยตามจริงแล้วนี่นะครับอยู่ในฐานะที่ดีกว่าไทยเยอะนะครับ
แต่ถอยไปแล้วนะ
ถอยไปแล้วเพราะว่าตอนนี้กำลังพิจารณาแล้วก็ภายใต้ผู้นำใหม่เนี่ย
ครับ
พราโบโวเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาสมัครเข้าใหม่นะครับเพราะว่า
อืม อืม
ความคิดทางด้านการเมืองระหว่างประเทศของพราโบโวเนี่ยต่างจากโจโกวีครับ
ครับ
ส่วน BRICS เนี่ย เขาก็มีมาตรฐานแต่ยังไม่ได้ วางมาตรการที่ชัดเจน modality เนี่ยยังไม่ชัดเจนตอนนี้เนี่ยก็เลยมีการพิจารณายกใหญ่เลยเรียกว่าคราวนี้เนี่ยเจอกันที่รัสเซียเนี่ยคงมีการพูดถึงนะครับว่าเราจะวางกฎเกณฑ์ยังไงในการรับสมาชิกเพิ่มเติมเพราะว่า BRICS เองเนี่ยไม่นึกเลยว่าจะมีคนสนใจมากขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศด้อยพัฒนาซึ่งเห็นว่าถ้าเขาไม่สามารถเข้าไปหากลุ่มที่มีพลังเยอะกว่าเพื่อช่วย back up ในอนาคตในกรณีที่ตอนนี้การแข่งขันทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเข้มข้นมากๆและนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งไทยหยิบขึ้นมาพิจารณาเลยเข้าทั้ง BRICS เข้าทั้ง OECD ซึ่งทุกคนเนี่ยตกใจมากว่า เป็นคนละขั้วกันนะครับแต่นี่ประเด็นเนี่ยคุณเทพชัยถามว่าเรา จำเป็นไหมเราก็บอกว่าจำเป็นไม่ใช่ตอนนี้แต่ถ้าถามกลับกันเนี่ยบอกว่า BRICS เนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องรับไทย
นี่กำลังจะถามอยู่พอดีว่าเราจะเอาอะไรไปให้ BRICS ได้บ้าง BRICS จะได้ประโยชน์อะไรจากการได้ไทยเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้น
ความคิดเห็นของผมเนี่ยตอนนี้ไม่มีครับ แต่ถ้าเรามองเองเนี่ยโอ้ยประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่รับเข้าไปเสียดายนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าคุณมาริรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ก็บอกว่าเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับทุกประเทศในโลกนี้นะครับสามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง
ถูกต้อง ถูกต้อง
BRICS กับประเทศที่กำลังพัฒนาได้ด้วยเนี่ยตรงนี้มันฟังขึ้นไหมว่านี่เป็นเหตุผลเพียงพอ
เอาฟังขึ้นฮะถ้าเป็นเหตุผลแต่ BRICS เนี่ยเขาจะไม่ใช้เพราะว่าถ้าเขารับ BRICS ขึ้นมาเนี่ยรับประเทศไทยเข้ามาแล้วประเทศไทยไปค้านทุกๆเรื่องเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีท่าทีไม่เหมือนใครเป็นกลาง
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับเขาก็ไม่ชอบสิ
ครับอืม อืมอืม
ฉะนั้นเราก็รับประเทศที่มีความคิดเห็นอย่างน้อยๆเนี่ยในลักษณะเดียวกันตามจริงแล้วเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยไปเข้า
อืม
BRICS ทำไมนะ BRICS เนี่ยเขาเนี่ย anti ประเทศโลกตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่ใช่ใช่ภาพเป็นอย่างนั้นเลย
สหรัฐใช่
ใช่
ใช่แต่ประเทศไทยบอกว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นตามจริงแล้วเนี่ยถ้ามองตามเหตุผลเนี่ยผมเองเนี่ย
อืม
ก็ให้เหตุผลในขั้นต้นบอกว่าเราไปเนี่ยเราเป็นน้ำดีเราไปช่วยทำให้
อืม
BRICS เนี่ยมีความเป็นกลางมากขึ้นแต่
อ่าแต่ BRICS ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ
ผมคิดว่าประเทศไทยเล็กเกินไป
อืมอืม
สองมันมีประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยนะครับ
อ่าอ่า อืม
เยอะตั้ง เกือบจะเรียกว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของ
ครับ อืม
องค์การสหประชาชาตินะครับแม้กระทั่งอินเดียเองเนี่ยตอนนี้ก็ปวดหัวนะครับอินเดียเองเนี่ย
ครับอืม อืม
เป็นประเทศเนี่ยที่ต้องการเข้าหาทั้งโลกตะวันตกนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกับรัสเซียแล้วก็เป็นเพื่อนกับจีนเหมือนกับไทยตามจริงแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ถ้าดูการเมืองไทยนะครับภาพใหญ่เนี่ยจอซีนีมาสโคปเนี่ยก็จะเป็นอินเดีย
อืม
นะครับฉะนั้นไม่น่าแปลกใจนะครับผมคิดว่า
ครับ
BRICS เนี่ยสมาชิกเต็มเนี่ยประเทศไทยอาจจะต้องรอนานแต่การที่จะเกี่ยวข้อง
อืมอืม
กับ BRICS นะครับในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยแน่นอน แต่เขาอาจจะตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่นะครับ เรียกว่า
อืม
Circle of Friends
อ่า
นะครับเหมือนกับ Friend of Thailand ซึ่ง
เป็น ใช่เป็นกลุ่มเพื่อนของ BRICS ว่างั้นเถอะนะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่เขาใช้คำว่า Circle of Friends ซึ่งจะเป็นกลุ่มใหม่เพื่อไม่ให้ประเทศที่ตั้งใจจะเข้าเนี่ยน้อยใจนะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็มีประเทศอื่นในอาเซียนเริ่มสนใจ
<laughs> คือดึงมาอยู่ในวงในไว้ก่อนใช่ไหมจะเป็นสมาชิกเมื่อไหร่ก็ดูกันอีกทีนึง
ถูกต้องอย่างเช่น มาเลเซีย
อืมอืม
มาเลเซียตอนนี้เนี่ย เพิ่ง2 วันที่แล้วก็บอกว่าจะ
สนใจเริ่มสนใจแล้วสนใจแล้ว
สน ใจที่จะเข้าฉะนั้นการที่จะบอกว่าสนใจเข้า
อืม
BRICS นะครับ แล้วก็บอกว่าเราจะทำอะไรให้ BRICS ได้เนี่ยไม่เสียหาย เพราะแน่นอนประเทศไทยเนี่ยทำอะไรได้เยอะ
อ่า
มี 2 ประเด็นก็คือว่าประเทศไทยเนี่ย
อืมอืม
เคยเป็นประธานของกลุ่ม 17 77 ของ
ครับอืม
UN มาแล้ว แล้วก็ยังมีบทบาทนำในเรื่องความร่วมมือใต้ใต้หรือว่า
อ่า อ่า
South South
ครับ
แล้วน้อยคนที่รู้ว่าประเทศไทยนะให้ความช่วยเหลือประเทศแอฟริกาถึง 54 ประเทศ
อืม
นะครับ ฉะนั้นไม่ใช่น้อยเลยนะครับว่าบทบาทนี้
อ่าอ่า
ฉะนั้นการที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้ BRICS เนี่ยหน้าตาดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับแต่ว่าประเทศไทยควรที่จะแคร์ประเทศตะวันตกแค่ไหนที่จะมองมาบอกว่าเอ้ยอยู่กำลังจะไปร่วมมือกับกลุ่มประเทศที่กำลังทำตัวเองเป็นอีกขั้วหนึ่งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ยืนตรงข้ามกับฝ่ายตะวันตกนะประเทศ
อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญแต่ผมคิดว่าทางออกของประเทศไทยก็คือเราไม่ได้เป็นสมาชิกเต็ม
อ่า
เราไม่ได้เป็นสมาชิกเต็ม
การรอเนี่ยการรออาจจะเป็นผลดีก็ได้ใช่ไหมอืม
การรอนี่ดี ใช่ แต่ตามจริงแล้วเราพอเราไปสมัครเข้าไปเนี่ยคนก็คิดว่าเราเป็นสมาชิกแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยก็อยากให้คนไทยคิดว่าเราเป็นสมาชิกจริง
อ่า
ๆ แล้วไม่ใช่
อืม
ผมคิดว่าเราเนี่ย จะเป็นสมาชิกแค่หุ้นส่วน ก็ดีเพราะว่าเรา เดินเข้าไปได้ก็ได้ออกก็ได้นะครับ
อืมอืม
เราไม่จำเป็นต้อง ดึงตัวเข้าไปเต็มๆนะครับผมคิดว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับในช่วงนี้
อืมอืม ครับ ครับ